พี่นายแบบว่าเจอ item rare นะแบบนี้โอ้โหแบบโคตรเยอะอะทุกคนดูดิเนี่ย เนี่ยโอ้โหสวัสดีเหล่า FC Gascar กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ต้นอีกแล้วนะ ก็วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปตามล่าหาอาหารในป่ากันอีกแล้วนะทุกคน ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นตัวอะไรนะทุกคนเดี๋ยวอันดับแรกเราไม่เอารถของพี่ต้นไปนะครับเพราะรถพี่ต้นคันใหญ่มากนะก็ไม่สามารถมันน่าจะขับลำบากอะเพราะน้ำหนักรถของพี่ต้นนี่แบบค่อนข้างแบบเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะเอารถคันไหนไปนะโอ้นี่เลย สมาชิกของเราที่จะไปวันนี้พี่ต้นครับ
สวัสดีครับ พี่ต้นโอ๊กนะครับ
ต้นโอ๊กอ๋อต้นโอ๊กอันนี้พี่เอิร์ธนะครับผม
เอิร์ธครับ
พารีวิวรถหน่อยดิวะ พารีวิวรถหน่อยวะ
นี่เป็น เว็บไอร้อยหนึ่งสองห้าเอ้ย เว็บไอร้อยสิบ
อันนี้เฟรมแสนหนึ่งกระจกสองแสนห้า
อันนี้สี่แสนห้า
อ่าตะกร้าสี่แสนห้าโอ้แค่นี้ก็ปาไปเกือบล้านแล้วทุกคน
ล้อแม็กแพงมากเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
รวมๆแล้วราคาเท่าไหร่วะคันเนี้ยล้านอะล้าน up อะไม่อยากคุยอะอันนี้รถพี่นายครับ เดี๋ยวมึงมึงมารีวิวหน่อยดีกว่า
นี่นะครับ เป็นรถพี่นายนะครับ
เออ
สุดเก๋แบบเขารักเท่าชีวิตเลยนะครับ แต่ว่ารถมันก็ไม่เคยล้างเลยนะ
อ่า เหรอเออเนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ย
มันโช้คแตกข้างหนึ่งมันก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแตกนานแล้วนะฮะ
โชกโชกโชกอะ
เป็นโช้คเดิมบริษัทนะครับ
เจ็ดแสน
แปดแสนห้า
แปดแสนเหรอเดี๋ยวนี้ up ราคาแล้วเหรอค่อนข้างสกปรกนะคันเนี้ยดูที่แบบแตกแบบไม่ค่อยดูแลครับ
เออ มันไม่ดูแลละสกปรกแม่นตลอดทุกวันอ่ะ
เออ ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปูน มันจะเป็นปูนปุ่มนี่เนี่ย
ปุ่มปุ่มปุ่มมึงพูดไทยให้มันชัด
มันเป็นปุ่มนี่นะครับ
ปุ่มอะไรวะ
รีโมทสัญญาณ
อ๋อ
เวลาเรากดปุ๊บนะมันจะดันติดเหมือนรถยนต์นะเห็นปะ
อ๋องี้ถ้าเกิดโทรศัพท์กูไม่มีสัญญาณเนี่ย สามารถเอากุญแจเสียบปุ๊บมีสัญญาณเลยวะ
ใช่
ละดารากลัวมาละ
เฮ้ย
เฮ้อปุ๊บไป
ท้องอ่ะเอ้ยปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยย้ายกูยังมีซิกแพค
หกสิบเนี่ย น้ำหนักหกสิบ
ปล่อยดิ
ไปดิ
เออแปดสิบก็มา
อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกกันเดินทางกันแล้วนะครับผม ไปลีลา มึงดูกี่โมง มึงนัดเที่ยงตอนนี้กี่โมงแล้วบ่ายสอง เด็กไม่ดีนะครับ ติดตังร้านค้านะทุกคน
ผมไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะผมซื้อสด
ติด คือจะบอกว่าติดทุกร้านอะ เอาอย่างคือจะบอกทุกคนเลยว่าขับมาซ้อนพี่นายนี่คือไม่ปลอดภัยนะกูบอกเลยกูคิดผิดที่ซ้อนมันมาเนี่ย เราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะหาหนอน ไม้ไผ่ ที่คนไทยชอบเรียกว่ารถด่วนนะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน ไป เราไปดูกันเลยดีกว่า
มึงสังเกตได้เลย ถ้าเป็นไอ้พวกข้อไอ้ต้นที่แบบสูงๆอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันกินตรงครึ่งๆเนี่ย
เออ เออ
ตรงข้อครึ่งๆเนี่ยมันจะสั้นๆอย่างนี้เลย ส่วนข้างบนที่มันไม่กินแล้วอะมันก็จะยาวอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม เราจะมาดูกันว่ามันจะมีหรือไม่มีอ๋อตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่เนี่ย
รูเจาะใช่ไหม
หายไปแล้วอะ
ออกไปแล้วอะ มันบินออกหนีหมดแล้ว ถ้ามีก็เห็นแล้วนี่เนี่ย
เพิ่งจะบอกเมื่อกี้ว่าหนาม
เดี๋ยวเราเดินทางไปหากันต่อ ไม่มีตัวแรกผ่านไป บอกทุกคนว่า เละมาก ครับทุกคนครับเราจะส่งหน่วยกล้าตายไปสองนายนะครับ มันจะเป็นดำๆใช่ไหม
ไม่มี
โหกูว่าแล้วทำไมตลาดขายแพงอะยี่สิบบาทกระจึงหนึ่งเลยอ๋อชมป่าวะ
เอิร์ธนี่มึงไปยังไงวะเนี่ย
นี่คือสภาพที่เราล้มนะเมื่อกี้ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้เลย แต่เราถ่ายไม่ได้นะตอนเราล้มดูดิ คิวเทไปหมดเลยครับโอ้โคตรชันอะขึ้นมา เพื่อนก็นำไปหมดแล้วนะ เจอปะวะ
อาร์ตเจอรถด่วน
เจอละเฮ้ย จริงดิ เป็นตัวใหญ่แล้วเหรอ
เออ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกินได้กินได้หน่อยไหมไพ่เฮ้ยนี่เฮ้ยอันนี้อร่อยกูเคยกิน
อืม
เคยกินที่เชียงตุงว่ะโหเนี่ยทุกคนได้แล้วหนึ่งตัวอ๋อพี่นายทำเป็นที่ปิดใช่ไหมเนี่ย เราใส่หนอนเข้าไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหม น่าจะไม่เห็นนะ เอื้อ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 รอกูด้วย เอื้อ
มันต้องตัวขนาดนี้
เฮ้ย เจ๋งว่า อันนี้รถด่วนเหรอ
เออ
นี่เหรอรถด่วน
เออ มันต้องตัว
อ๋อเวลาไปทอดแล้วมันก็จะแฟบอีกทีใช่ไหม
เออ มันต้องตัวขนาดนี้
ไหน
เฮ้ย มีเยอะเลยเหรอวะ
เนี่ยเปิดเผย
นี่ โอ้โห
โอ้โห เนี่ยโอ้โหเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
อันนี้ตัวใหญ่นะครับผม
โอ้ตัวใหญ่จริงว่ะ
นี่นะครับผม
เฮ้ยมีอีกว่ะเฮ้ยโคตรเยอะอะ
โอ้โหใหญ่มากนะครับผม นี่ฮะ
ดูดู
มันอยู่ข้างในเดี๋ยว
ดูนะทุกคน
ฮะมันน้ำเหมือนกันมา
โอ้ นี่ทุกคนได้อีกแล้วนะครับ
ไม่ นี่หัวอยู่นี่
โอ้นี่ครับทุกคนพี่นายแบบว่า เจอ item rare นะแบบนี้โอ้โหแบบโคตรเยอะอะทุกคนดูดิเนี่ย เนี่ยโอ้โหไม่ผิดหวังเลยนะพี่นายไม่ผิดหวังครับมากับพี่นายไม่ผิดหวังแน่นอนโอ้โหโคตรเยอะอะดูดิเนี่ยเนี่ยอาหารนี้แบบเป็นอาหารมื้อที่กูว่าอร่อยที่สุดแล้วอะดูดิทอดกรอบๆนะเว้ยแล้วก็แบบ อื้อหือไม่ดราม่านะครับ อันนี้คืออาหารของเรานะครับทุกคน
เนี่ยไอ้นายมึงดูของมึง
แป๊บเดียว
เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้ไง
นะ
ฮะพูดอย่างนี้ได้ไงใช่ไหมพี่ต้น
เออ มึงดูถูกปรมาจารย์อะ
ฮะ ฮะพี่ใหญ่รู้จักได้เหรอเจ็บปะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงค่ำคืนนะครับ ตอนนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่นาย
เหลือเหลือแค่พี่ต้นนะครับผมยังไม่อาบน้ำนะครับ
นี่นะ เออ ส่งโคกว่ะ จริง ๆ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ครับผมงาน
ทำไมวะ
จริงๆเนี่ย
เยอะ
กูยังไม่ว่าง
ทำอะไรวะทำอะไรวะ
โอ้โหมึงดูงานบ้าน
งานบ้านอ๋ออ๋อ
งานบ้านงานเรือนเนี่ย เออ
ลูกดีเด่น
ก็บอกลูกผู้ดี
ลูกดีเด่น
อ่าลูก
ก็โหทุกคนแบบว่า ได้เยอะมากอะ่ะ ต้องปรบมือให้พี่นายนะครับ แบบโอ้โหแบบสุดยอดอะ่ะ ได้เยอะนะมุ้ย
ตัวใหญ่ๆล้วนๆเลยครับพี่
จากไอ้หน่อนั้นเนาะแบบโอ้โหแบบโคตรเยอะตอนแรกคิดว่าจะมีแค่กี่ตัวนะสองตัว
ตัวเล็กเนี่ย คือมันสุกแล้วล่ะ
เอาก่อว่า
ไม่กรอบไม่อร่อย อันเนี้ยคนนี้ไม่ใช่เชฟจริงไง
เออ อ่าเอาละครับเอาละครับเอาละครับอ่าสายตาแล้วครับเอาละครับอ่า
อ่าครับ ไม่ใช่เชฟจริงก็อย่างนี้แหละ
อะมันใส่น้ำมันอะอะ
เหยียด
เชฟกระทะ
มึงทอดให้มันเหลืองดิ
ไม่เป็นไร
มึงทอดให้มันเหลืองดิอะ
สีสีมือใครแล้วสีมือมัน
เอ้ ย
ใช่ไหม
เอาละครับ
ใช่ไหมจับมือเออ
จับมือ
เออ
เออ
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวคลิปหน้า
ได้ข่าวว่าห้าวอะ
เอางี้ไหมไอคลิปหน้าเดี๋ยวแข่งทำกับข้าวเอาเปล่า
เออ
เออ ของใครอร่อยกว่าเนี่ยไม่มานะครับ ตอนกินนี่โผล่หน้าเลยนะครับทุกคน
ว่าง
พี่เสียนะครับผมนายมึงจัดการดิ
สงสัยต้องให้เชฟนายช่วยว่ะ
เชฟครับเอ้ย ไม่อยากจะคุยอะครับ
ไม่รู้เลย
นี่มึงดูมึงดูมึงดูโอ้เต็มมือ อ๋อนี่นะครับใส่ซอสเข้าไปแล้ว
พอแล้วพอแล้วอย่าอย่า
อืม
เทใส่เลย
หอมอ่ะ โอ้โหหอมๆเลยนะทุกคนกลิ่นเหมือนจิ้งหรีดเลยวะ <laughs> กลิ่นกลิ่นกลิ่นเดียวกันเลยวะทุกคน <laughs> วางไม่ได้เลยทุกคน หิวจัด
พี่ครับ ขอกินหน่อยครับ
แล้วไง ใครเป็นชิมคนแรกวะ อะพี่นายอะอะอะพี่นายอะ
อ่า พี่นายขอชิมตัวใหญ่ๆหน่อยนะเอ้ยเอาจากอุ้ย
โอ้โอ้ยนี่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 ไม่ได้ละนู่นเลยพี่นายของพี่นายอันนี้เลย อือหือโอ้ยนู่นหิวหิวจัดหิวจัด
ทอดเสร็จแบนเท็ด
จริง ๆ มันต้องทอดกรอบๆนะเว้ยแต่มันต้องใช้น้ำมันเยอะเนาะเป็นไงบ้างวะ
มัน
มันเลยอะ
มัน
มันตลอด
มันอร่อยมาก
อะ พี่ต้น
เอาข้าม
ตามมึงละ
ทำไมต้องข้ามเลยวะ กูไม่ได้ไปเลย
มึงไม่ได้ไปไงเราอะผิดอะอ่าพี่เอิร์ธก็กินไม่ได้นะครับ ขอสละสิทธิ์นะ
ครับกินไม่ได้ครับแพ้ครับ
แพ้
อ่ะนะครับทุกคนดูก็รู้นะครับว่ามันไม่ได้กรอบ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันนะครับ
ก็กรอบเหมือนกัน
มันจะกรอบกว่านี้ แล้วก็เราจะทอดได้แบบ
เหรอ
มันจะตัวยาวๆอ่ะ มันจะมีความกรอบแล้วก็อร่อย
อร่อยกว่า
อื้อหือ
อือหือ
มันจะนุ่มๆปะมันนุ่มไหมมันยังไง
มีแบบ รสชาติแบบคล้าย ๆ แบบน้ำนมอะ
เอาครับ จกไม่หยุดแล้วครับ อะพี่มึงอะมึงต้องพูดรสชาติแล้วล่ะ ไม่ต้องพูดแล้วว่า
คุณไม่ได้แล้วครับ
เป็นไงบ้างวะ
เนี่ยดูเนี่ย
กินยาแก้แพ้
ไม่ไม่ธรรมดาครับ
เนาะ
นะครับผม
ต้องต้องยกจานหนีนะทุกคน
อันนี้ตอนนี้ครับผมให้ให้พี่ต้นกัสจ้ากินนะครับผม
เฮ้ย อันนี้มันกินได้ทั้งหมวดนะกูจำไม่ผิดนะที่กูไปเที่ยวเจียงตุงมานะน่ะ
ครับผมกินได้ทั้งหัวนะครับ มันจะได้กรอบกรอบกรุบกรุบกรุบเลย
เฮ้ยมันเหนียวอะ โอ้โหเฮ้ย
มึงใส่ในจานใหม่เหนียวเกิน
ใส่ในจานมาอย่างเดียว
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ต้น
จะมันๆว่ะ แต่ถ้ากิน <coughs> แต่ถ้าเกิดที่กินอะ มันจะแบบกรอบๆเลยอะเขาทอดแบบกรอบกรอบไปเลยอะ
แต่ที่บอกว่าเขาทอดเขาทอดกรอบๆแล้วเนี่ย
ไอตัวอันเนี้ย
มันใส่น้ำมันเยอะกว่านี้
แล้วเขาเก็บไว้หลายวันด้วย
อืม
เฮ้ยๆไว้ก่อนไหม
ดูแล้วเป็นไง
เดี๋ยวเราจะลองชิมตัวเนี้ย
สงสัย สงสัยสงสัยพี่พี่เสียเราหิวมากเลยครับผม
ตอนไปไม่ไปอะ เราอะของตัว นุ่มๆว่ะ
มันหวานอร่อย มันมันอะ
เออมันมันๆนะเว้ยแบบว่าอันนี้มันสดใหม่อะ แตกต่างจากที่ตลาดที่เคยกินนะ
สดใหม่
แถวประเทศกำแพงเพชร
ใช่ใช่ใช่
อืมมันก็โอเคอะรสชาติแปลกใหม่นะโอเค เดี๋ยวเราปล่อยเพื่อนสวาปามนะทุกคน
แม่งหิวตั้งนาน
ไอ้จี้ นะครับ อื้อหือพี่นาย
อืม
อื้อหือหยุดไม่ได้แล้ว หลังจากที่กูรีวิวแล้วนะ
เป็นเป็นบริการเต้าครับ
อื้อหืออันนี้ปอบลงแล้วทุกคนอื้อหือปกติมึงใช้ชีวิตประจำวันกันแบบนี้ใช่ไหมภาวะการแข่งขัน กูหาเยอะกูต้องได้กินก่อนเยอะๆเอาครับเอาละครับ เอาดิเอาดิครับ เอาครับหกเอา โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ต้นด้วยนะ อืม คอมเมนต์มาด้วยว่าจะให้ทำคลิปอะไรนะ
ได้ได้
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย